มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพงภิชาภัชและมากี้ราศรี ตอบแทนมาร์กี้นะคะ หลังมาร่วมงานแต่งค่ะ ในโลกออนไลน์ขณะนี้ยังคงมีประเด็นการพูดถึงอย่างต่อเนื่องและยังคงไม่ได้ออกมาตอบคำถามอะไร เกี่ยวกับประเด็นที่สังคมตั้งคำถามกับมากี้ราศรีนะคะว่า มีคนเห็นภาพที่เจ้าตัวไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนสนิทอย่างพาเพื่อน ชุติมนต์จากที่ทาง ไอ จี ของมาร์กี้ยังคงมีการลงรูปภาพที่ถ่ายที่ประเทศสเปนอยู่ โดยสงสัยว่ามาร์กี้ได้มีการเก็บตัวก่อนจะมาร่วมงานหรือเปล่า ก่อนหน้านี้นะคะนางเอกซุปตาอย่างมากี้ราศรีได้ปรากฏตัวที่งานแต่งงานของเพื่อนสนิทอย่างพระเพื่อน แต่ในทางอินสตาแกรมของมากี้ยังคงลงภาพไปท่องเที่ยวที่ประเทศสเปน ทำให้บรรดาชาวโซเชียลต่างสงสัยว่ามากี้นั้นนะคะ เข้าประเทศไทยโดยที่ไม่กักตัว เนื่องจากยังเห็นสาวมากกี้โพสต์อินสตาแกรมเหมือนยังอยู่ที่สเปน แต่ว่าในอินสตาแกรมของแพง ภิชาภัชยังได้ลงภาพมากี้มาร่วมงานแต่งงานได้อย่างชัดนะคะ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ถามใต้ภาพประมาณว่า คุณมากี้กลับมาไม่กักตัวเหรอคะ สเปนอยู่ใน สามสิบแปด ประเทศที่เข้าไทยและไม่ต้องกักตัว เขาก็เลยไม่กักตัวงี้เปล่าหรือไง อาจจะกลับมากักตัวครบแล้ว แต่ใน ไอ จี ทำเหมือนยังไม่กลับ ไม่ได้แชร์สตอรี่จากที่เพื่อนแท็กไปด้วย เขาอาจจะเก็บตัว แต่ไม่ได้ลงโซเชียลหรือเปล่า ซึ่งทางด้านของแพงนะคะ หนึ่งในคนที่ไปร่วมงานแต่งงานของพระเพื่อนด้วย ได้มีการถ่ายรูปคู่กับบ่าวสาวแล้วก็มากกี้ จนมีคนไปคอมเมนต์ถามใต้โพสต์นะคะ แพงเองก็รีบเข้าไปตอบคำถามแทนว่ามากี้กักตัวเสร็จนานแล้วค่ะ กลับมาถึงไทยนานแล้ว อย่างไรก็ตามทางมากี้ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องที่เป็นประเด็นพูดถึงอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงความจริงอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ